ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สุผู้สุคนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนากับ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง นะครับ สำหรับลาวที่ผ่านมางวดประจำวันที่29ก็ได้เฮ็ดให้เห็นแล้วเนาะ สำหรับแนวทาง7สำนัก7อาจารย์ นะครับ ผลงานที่ผ่านมาพี่น้องก็คงสิทราบกันดี นะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายของลาวพัฒนาพ่อใจดี สิพาไปติดตาม7สำนักกันเลยพี่น้องบ่ต้องรอนะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายเอา2เด้ง เลยพี่น้องมื้อนี้ นะครับ เปิดกระเป๋ารอรับ2เด้งไปเลยนะครับ มื้อนี้ ไทยกะลงให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ เหลือแต่ลาวพัฒนาเนาะเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อว่า อันใดไทยอันใดลาวนะครับแยกแยะกันเอาเพราะว่ามันตรงกัน นะครับออกมือเดียวกันแต่ผู้หนึงออก ตอนกลางวันผู้หนึงออกตอนกลางคืนนะพี่น้องเนาะคงสิ เบิ่งกันได้อยู่ดอกเนาะนะครับเนาะ วันที่1ตุลา วันที่1ตุลาคม2568นะครับ ลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนาพ่อใจดีนะครับ งวดที่ผ่านมาพ่อใจดีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ครับหลุดกระบวนไปยังพี่น้องพ่อใจดีสบายสบายอยู่แล้ว แต่ว่าอาจารย์ อื่นๆต่างๆกะเขาคือกันพี่น้องเดี๋ยวเรามาติดตามย้อนหลังกันเนาะนะครับ พ่อใจดีวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง เด้อล่างพอใจดีรุดระบบมันว่าบ่เข่าได้พี่น้องรุดแต่ก็เข่าเด้อ นะครับ อย่าเผลอเด้อพี่น้องนะ ห้ามเผลอเด็ดขาด นะครับ วิ่งบนล่าง7กับ9เด้อ รัฐบาลไทยก็มีเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งรัฐบาลไทยนำกันแล้วกัน นะครับรัฐบาลไทยลงให้เรียบร้อยนะครับ ลาวพัฒนา มือแรงนี่พี่น้อง ไผสิไปต่อ หรือไผสิหยุดงวดแรก เนาะ สำหรับอาจารย์ท่านใหม่ ทั้ง5ท่านนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีเนาะ นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดี วิ่งบนล่างตัวใดพี่น้องเอ้ยลาวพัฒนาพ่อใจดีนะครับวิ่งบนล่าง7กับ9เลยพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่าง7กับ9พี่น้องจับคู่พี่น้อง จับคู่ นะครับ7 5 7 6 7 8 7 9พี่น้องอย่าว่าบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าประมาทพี่น้องอย่าประมาทเด้อ พ่อใจดีมีสิทธิ์เข้าเหมือนกันนะครับ ให้พี่น้องติดตามไว้ นะครับติดตามไว้พ่อใจดี ชุดที่2 9 5 9 6 9 7 9 8นี่คือแนวทางพี่น้อง ของ พ่อใจดีนะครับเนาะแนวทางลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ แนวทางลาวพัฒนาเด้อ แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องนะครับบ่มีผู้ใดดูได้บ่มีผู้ใดทราบได้เด้อว่าแนวทาง มาจริงหรือ บ่จริง บ่มีใครรู้พี่น้องนอกจากสูตรและตำราเท่านั้นที่จะพิสูจน์ให้พี่ให้น้อง รู้ ว่ามาจริงหรือบ่จริงพี่น้อง นะมีเขามีหลุดเบิดทุกสำนักพี่น้องบ่ว่าสำนักใดบ่ว่าเจ้าสิเก่งมาแต่ไส บ่ว่าเจ้าสิบ่เก่งมากกับเขาได้คือกัน เก่งก็หลุดได้คือกันบ่เก่งก็หลุดได้คือกัน นะครับ พี่น้องครับวันที่1ตุลา2568ลาวพัฒนาพ่อใจดีเด้อ วิ่งบนล่าง7กับ9พี่น้อง75 76 79พี่น้อง95 96 97 98พี่น้อง พี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้ เอาไว้เป็นพยานหลักฐาน มื้อแลง สองทุ่มครึ่งพี่น้องเข้าหรือหลุดพ่อใจดี พ่อใจดีขอกำลังใจกับพี่กับน้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจพ่อใจดีนำผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ